ทำอะไรกันคะทําทำอะไรกันซีักสองอีเกย์เดียกสเอียหนววมันรูดรเด้ลมากปะเนี่ยกระเปกะไมกันนะทำไรกันอ่าคือว่าจะเลอเพื่อนอะเดิเพื่อนที่แบบคนหนึ่งเป็นคุณพี่แต่อีกคนหนึงเป็นอะไรอย่างนี้นีนาะเออเออนอเออเออเเออเอเราเะอเออเเออัออเเดอเเออเะเเเเเเ ายวิดีโอถ่ยรูปรูปกล้องใครก็ได้ถ่าวิดีโอ้อี่นี่เนื้ไปไินห้าเนืยอเขไถยเปเามายเปช่ไหมเขไถ่าปไดจถ่ายรปปนหหุย ซอยใหญ่คือแบบบ้าเอางอมันมา้แล้วจะไปย่งเขาน่าเอก็้องายต้องชยังไงวันนี้ไม่ด้อะไมด้ไม่ไไ่้ตงอ่ะดสะพ้ายอะไรัดไม่ได้ผัดสะพ้ายโอยเด็่ยางกไม่ดวต่างกันไม่ดีต่าันผัดสะพ้ายจอยเป็นสิบปอนด์สิเอ่อเียเสียเม่เรให้แม่ซื้อมันแกงมันแกงแมงอีก้รู้

มุนเท่อืมนักเลยยมโอกาสดี่เมาก้เ่เดือนเดืนมากบุ้เลยแบบเบาแคบนี่ล่ะคุณเบมิสเอาดีเอาดีเป็นมากเลยเลยกาเลี้ยงแคนบอสเด็กออกอยู่เขาคุณบมาล่ะให้ออเนี่ยเดียวแม่ออกแต่ซุ่มเฮ้าล่ะคุ้มเฮาล่ะ ผู I have, I have See, ้ชายกับไไม่ผู้ชาินหลงทำกปที่หลังหัวทำที่หลัง้กินกินรงดูแฟนพี่แม้นนะคะแฟนพี่แม้อ่ามร้องนี่อ่าร้อนีร้อน่าแแฟนน่แแฟนนะคะอันนี้อะไรอะคะแม่น้องอาร์มกเแม่น้องอาไม่หนหน่อยดูนะคะพวกฝันเฟื่องแตกก่อนเลยคร คยรักกันไหมนะไรักกันคยรักกันมาไปรัดีไปรันไปนดีน่ารักที่สุดในนี้แล้วหยาบอให้มันลิความตนได้แล้วเจ้าของมันเกิดเจ้าของมันเกิดไม่ไปรักกันใครใครแหนะอยเาบอกคุณมันต้อบอกอ้ามหอมนะ่เเบิ้งมาเมื่อไง้ม่มพี่เพรดเดคหาออมหนญาการันองรวัลเนี้ย เลเลออกมาเกองเรามีวงนตีเล็กๆนะคะที่ไม่มีค่ายไหอยากรับ

ก่อนที่มันจะมากไปกว่าน,นี้นะคะเราว่าเราหยุดดีกว่า